โห คลื่นเสียงจะเป็นตัว N นะ โอ้โห โอ้โห แล้วก็ช้างตัวโตจังจะเป็นคลื่นแบบตัว M ภาษาอังกฤษนะ
ช้างตัว
ช้างตัวโตโต เอาช้างตัวโตโตก็ได้ หรือไม่ก็ช้างตัว ช้างตัวโตจังดีกว่า ช้างตัวโตจังทำทำปากใหญ่
ช้างตัวโตจัง
ๆแต่เราจะพูดช้า
ช้างตัว
ๆช้างตัวโตจัง ตัว M มาเตรียมตัว ตัว N ก่อนนะ ตัว N ก็คือ โอ้โห
โอ้โหช้า
โอ้ เอาโอ้โหก่อน โอ้โหสามสี่
โอ้โห
สามสี่
โอ้โห
ช้าๆลูกสามสี่
โอ้โห
อ่ะพอช้าปุ๊บเสียงก็ต้องดังเหมือนเดิม
โอ้
ดูดูดูครูก่อนนะ โอ้โห โอ้โหสามสี่
โอ้โห
อ่าดูมือครูสามสี่
โอ้โห
ช้าช้าสามสี่โอ้โหสามสี่โอ้โห ช้างตัวโตจังสามสี่ช้างตัวโตจังสามสี่ช้างตัวโตจัง โอ้โห ช้างตัวโตจัง ช้าช้าๆยืนยืนตรงๆลูกสามสี่โอ้โห ช้างตัวโตจัง อีกเที่ยวเดี๋ยวครูช่วยอีกเที่ยวแล้วอีกเที่ยวหนูคนเดียวนะสามสี่โอ้โห ช้างตัวโตจัง คนเดียวค่ะสามสี่
โอ้โห ช้างตัวโตจัง
อยากขำอยากขำทำเสียงใหญ่ๆนะ โอ้โหช้างตัวโตจังสามสี่
โอ้โห
ช้าช้าช้าเอาใหม่เร็วไปสามสี่
โอ้โห ช้างตัวโต จังมันขาม
อย่าขำไม่ได้หนูหนูต้องกำหนดอย่าขำลูกอย่าขำไม่ได้ไม่ได้ขำก็ทำเสียงไม่ได้นะลูกนะ โอ้โห ช้างตัวโตจังเอาใหม่ เอาหาวก่อนหาวก่อน อ่ะเร็วเร็วเร็วเราไม่ขำนะลูกเราต้องบังคับตัวเองนะ เตรียมตัว สามสี่
โอ้ โห
ช้าช้าใหม่ สามสี่
โอ้ โห ช้างตัวโต จัง
อ่ะเที่ยวสามสี่
โอ้ โห ช้างตัวโตจัง
อ่ะอยากขำสิอ่ะมาพร้อมคุณครูสามสี่โอ้ โห ช้างตัวโตจังโอเคเก่งมากค่ะกลับไปฝึกนะลูก
ครับ